สวัสดีครับเด็กๆครับวันนี้นะครับพบกับครูเก่งสอนศิลป์อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพัฒนาทักษะทางด้านจิตรกรรมนะครับเป็นการวาดภาพประกอบนะครับใช้เทคนิคสีชอล์กนะครับโดยเนื้อหาวันนี้ที่เราจะนำเสนอนะครับเป็นการวาดภาพประกอบธรรมชาตินะครับหาภาพที่สื่อความหมายถึงธรรมชาติยามเย็นนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เรามาเริ่มกันที่วัสดุอุปกรณ์ในการวาดภาพประกอบเทคนิคสีชอล์กกันบ้างนะครับประกอบไปด้วยกระดาษร้อยปอนด์นะครับแล้วก็ ดินสอ สอง บี ใช้ในการร่างภาพนะครับ แล้วก็ แล้วก็ดินสอ อี อี นะครับใช้ในการเก็บรายละเอียดชิ้นงานนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ สีชอล์กนะครับสำคัญมากวันนี้นะครับต้องใช้นะครับ ครูขอข้ามขั้นตอนการร่างภาพนะครับเพราะว่า ภาพนี้ที่ครูเลือกทำนะครับรายละเอียดไม่ค่อยเยอะนะครับก็เลย มาเริ่มกันที่ขั้นตอนการระบายสีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องออกแบบสีนะครับให้สวยงามนะครับเข้ากับบรรยากาศนะครับอย่างภาพที่ครูกำลังวาดนะครับ ครูต้องการให้เป็นภาพ ประกอบ ภาพธรรมชาติที่เป็นบรรยากาศประมาณยามเย็นนะครับประมาณเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับประมาณนี้นะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับก็เลยเลือกใช้โทนสีเหลืองส้มนะครับเหลืองส้มแดงพวกนี้ประมาณนี้นะครับเริ่มกันที่การระบายสีเทคนิคในการระบายสี ชอล์กนะครับเบื้องต้นนะครับ ง่ายๆพื้นฐานเราก็คือเราต้องหมุนนะครับเวลาระบายนะครับเราจะไม่ใช้วิธีการระบายเหมือนสีไม้หรือว่าระบายแบบดินสอทั่วไปนะครับเราจะต้องหมุนสีนะครับเพื่อให้เนื้อเนื้อสีมันติดนะครับติดกับกระดาษได้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ทีนี้ เราเริ่มลงสีก็คือเราจะลง สีแรกลงไปนะครับแล้วก็สีที่สองเราจะลงแบบ ต่อๆกันมานะครับแล้วก็ช่วงรอยต่อนะครับเราจะใช้วิธีการเกลี่ยสีนะครับเกลี่ยสีให้มันเนียนๆนะครับก็คือการเกลี่ยสีเข้าไปหากันนะครับสีแรกลงเสร็จปุ๊บสีสองลงต่อแล้วก็เกลี่ยนะครับใช้วิธีการมนสีนะครับเพื่อให้เนื้อเนื้อสีมัน ลงเต็มช่องกระดาษนะครับเพราะว่ากระดาษร้อยปอนด์มันจะมีเหมือนแบบพื้นผิวขรุขระนะครับเป็นหลุมเป็น เป็นอะไรนะครับเพราะนั้นเราต้องลงสีให้มันเต็มนะครับ ให้นักเรียนสังเกตดูวิธีการ ลงสีของครูนะครับว่าครูจะ ลงสีแบบไหนนะครับแล้วก็ลองฝึกทำตามดูนะครับ การเกลี่ยสีการไล่น้ำหนักสีนะครับในแต่ละสีนะครับจากสีอ่อนมาสี ปานกลางแล้วก็มาสีที่มีค่าความเข้มนะครับแล้วก็เกลี่ยสีให้มันเนียนที่สุดนะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับ หลังจากที่เราลงท้องฟ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นส่วนของน้ำด้านล่าง เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นน้ำนะครับ มันก็จะสะท้อนกับท้องฟ้าด้านบนนะครับ แต่ครูจะให้ส่วนที่เป็นน้ำนะครับ มันมีความเข้มมากกว่า ครูก็เลยพยายามไล่น้ำหนักสีนะครับ โดยใช้สีแดงนะครับ เข้ามาผสมกับสีส้มนะครับ แล้วก็จะใช้สีม่วงกับสีน้ำเงินนะครับ ทำให้น้ำหนักมันเข้มขึ้นนะครับ นักเรียนคอยสังเกตดูเทคนิคในการระบายนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักและมิติให้กับภาพนะครับโดยการใช้สีที่มีความเข้มนะครับในที่นี้คุณเลือกใช้สีน้ำเงินนะครับในการ ระบายลงไปนะครับ เพื่อให้ภาพดูมีมิติเพิ่มขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนในการ เก็บรายละเอียดชิ้นงานนะครับโดยครูเลือกใช้ดินสอ เอ อี นะครับในการ เก็บรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดเส้นหรือการ เพิ่มรายละเอียดให้กับชิ้นงานนะครับก็ใช้ดินสอ เอ อี นะครับเพราะว่าถ้าเป็นการใช้สีดำโดยตรงนะครับมันค่อนข้างที่จะ คุม ในเรื่องของขนาดยากนะครับ ก็เลยเลือกใช้ดินสอ เอ อี แทนนะครับสังเกตวิธีการนะครับ แล้วก็นำไปฝึกปฏิบัตินะครับให้เกิดความเคยชินแล้วก็ให้ให้เกิดทักษะนะครับ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้นะครับในเรื่องอื่นๆได้นะครับ อ่ะตอนนี้ครูเก็บรายละเอียดใกล้เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เพิ่ม ใบไม้นิดๆหน่อยๆนะครับ พอให้ชิ้นงานดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ ไม่แห้งแล้งจนเกินไปนะครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ดูวิธีการสาธิตการวาดของครูแล้ว นักเรียนรู้สึกว่าเกิดจินตนาการบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้ารู้สึกว่าเกิดจินตนาการนะครับ ก็ลองฝึกปฏิบัติบ่อยๆนะครับ เพื่อให้เกิดทักษะนะครับทางด้านจิตรกรรมนะครับ โดยใช้เทคนิคสีชอล์กนะครับ จะฝึกเป็นภาพประกอบอะไรก็ได้นะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ สวยงามนะครับ เป็นการฝึกทักษะทางด้านจิตรกรรมนะครับ นักเรียนลองฝึกดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อไป คลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นนะครับ รอติดตามชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ครูขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย